โอเคก็วันนี้ผมก็จะมาเล่น Roblox เช่นเคยนะครับผมนะ ก็วันนี้ผมก็อาจจะมาแบบพูดเสียงเบาเสียงแหบเสียงอะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะก็ วันนี้ก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมนะก็ เล่นแบบชิวๆแล้วกันอืมไม่มีอะไรมากก็ ช่วงนี้ก็ว่างๆนะครับผมนะก็ตีผลไปเรื่อยๆนะครับผมนะ ตีไปให้คนดูดูนะครับผมว่าเออผม อยากรู้ว่าผลเนี่ยมันเอ่อมันชื่อเรียกว่าอะไรนะครับคุณดู ผมยังชื่อเออผมยังคิดชื่อไม่ออกเลยครับคุณดู เออ มันก็แรงอยู่นะผมก็ว่านะ อืม แรงอยู่นิดเยอะเลยแล้วกันอืม ดูวิธีการตีนะครับผมคุณดูดู นี่นะครับผมนะก็ ผลนี้ก็ถามว่าถามว่าสวยไหมก็สวยระดับหนึ่งเลยแล้วกันนะครับคุณดู สวยมากเลย คนดูก็สังเกตเอาแล้วกันน้องๆหนูๆใครยังไม่อยากเออใครยังไม่มีก็ รีบๆนะครับผมนะผลนี้ก็สวยอยู่นะครับ ดูนะครับผม เท่นะเวลาเวลาดูเวลาเวลามันตีมันก็แตกนะครับผมนะแตกแบบสวยมากนะครับผม เป็นสะเก็ดของลาวานะครับผมนะ ดูท่าไม้ตายของมันนะครับ อ่าอันนี้เรียกชื่อว่า กิวของดูดดูดปุ้นๆนะครับผมนะเออดูสีเขียวนะครับผม ใครมีเรียกชื่ออะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผมนะเออ เรื่อยๆนะครับผมคุณดูเล่นไปเรื่อยๆครับฝากไปเรื่อยๆวันนี้อาจวันนี้อาจจะพูดน้อยอาจจะพูดเบาขอขอโทษด้วยแล้วกันนะครับคุณดูอาจจะพูดไม่รู้เรื่องนะครับผมนะว่าว่า ผมมาอยู่ต่างประเทศนะครับคุณดูต้องเสียงเบาๆหน่อยครับผมเกรงใจคนรบกวนนะครับเขานะครับผมคุณดูเออ ก็ บินไปเรื่อยๆครับผมบินไป อ่าเพื่อจะไปฟาร์มอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะ ก็ขอโทษเสียงอะไรด้วยนะครับผมนะต่างๆนานานะครับผมนะ ครับ เฮ้ย เฮ้ยอะไรของนายเนี่ยนาย อืมดู skill นะครับผมอ๋อตายเฉยงงนะฝังก็งง งงเกินตายได้ยังไงโอ้ย โดดไปอีกเกาะหนึ่งดีกว่าครับผมผมว่าโดดไปอีกเกาะหนึ่งดีกว่า ไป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 ทุกคนเราไปอีกเกาะหนึ่งดีกว่า เกาะหนึ่งดีกว่าทุกคนโดดโดด ไปไปไป อะ เอาเอาเอาลงน้ำลงน้ำลงน้ำ ลงน้ำได้ไงลงน้ำได้ไงจะตายหรอกเออ เอาเอาไม่ตายเฉย เอาลืมไปนะครับผมว่าเราเดินบนน้ำได้ เออผมก็โง่ตั้งนาน ผมก็คิดว่าจะลงน้ำแล้วมันแล้วมันก็จะจะตายนะครับผมนะก็ เนี่ยแหละครับ ชีวิตของวัยรุ่น ที่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ถือภาษานะครับผมนะเออเด็กๆน้องๆหนูก็ดูไว้ละกัน เด็กๆน้องๆหนูพี่ฝากกำลังใจด้วยนะครับผมก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะนะนะ <laughs> นะครับผม วันนี้ไม่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ มาลองเล่นให้ดูนะครับผมโอ้ยไม่ใช่ลองเล่นดิ มาลอง test skill ของแว็กมานะครับผมนะ เออพี่พี่พี่เพิ่งคิดอ่าพี่เพิ่งแบบ เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พี่เพิ่งแบบนั่งคิดชื่อออกนะครับผมว่าชื่อมันชื่อเวก เวกมานะครับผมนะเวกมา เท่นะครับทุกคนใคร ใครใครที่มีแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปให้ผมดูด้วยนะครับผมนะถ้าใครยังไม่มีก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผมนะ ผมว่ามันแบบ เออแต่ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งว่า ว่าผลแม็กมาที่ผมมีเนี่ยมัน อ่า มันมันตื่นและผลหนึ่งก็คือผลอะไรไม่รู้อ่ะเห็น ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ